กราบสบายดี ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวไก่หนองลีเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ได้ลงมาฮอดกรุงเทพบ่อนที่พักอาศัยแล้วเนาะ มาอยู่ห้องเรียบร้อยเนาะ มาหาสะพล มาเริ่มต้นใหม่เนาะ เริ่มต้นหาเงินหาทองใหม่ เก็บเงินเก็บทองใหม่เนาะ เนาะดิสะพลกัน
สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนนะ มื้อนี้โอ้ยมาแต่ซื้อของใส่เข้าบ้านเข้าห้องพี่น้องเอ้ยหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ผลเฮ็ดงานสอง สองสามอาทิตย์เบิดเลยเงินซื้อเครื่องใส่เข้าห้องบ่ว่าสิเป็นกระทะนะหม้อหุงข้าว แล้วก็ข้าวแล้วก็อิหยังเป็นแฟบเป็นหลายอย่างเนาะพี่น้อง อันนี้กับปลั๊กไฟ อันนี้เสือบ่ไก่เนาะ ซื้อเสือให้บ่ไก่
เนาะ
มือ
ของซื้อมื้อนี้เนาะ
ไปแก้เบิ่งกันเด้อ
เบิด ซื้อเบิดแล้วแหละใส่หยังวะ S บ่
เบิ่งดู
เบอร์ M บ่ คือว่าเบอร์ M
คือว่าซื้อเอง โอ้ใหญ่เด้อบ่ไก่
เบอร์ M
เสือบ่ไก่ใหญ่นะ
นี่เนาะ
ใหญ่ก็บ่เป็นหยัง
ของก็บ่มีเนาะ เราลงมาใหม่เราก็สร้างสาเก็บเอาใหม่ซื้อใหม่เนาะ เป็น เป็นข้าว
บ่ไก่นะพี่น้องเอ้ยสมมุติว่าอยากกินข้าวญี่ปุ่นมั้งเนี่ย
เนาะอยากลองกินเบิ่ง
ถุงละเท่าไหร่เก้าสิบเก้าบาทบ่
แม่น
เออ
อยากลองเบิ่งเนาะข้าวญี่ปุ่น
อยากลองอยากลองแบบ
แซ่บเลยเนาะมันเม็ดปุ้มๆถึงเวลาหุงมันสิใหญ่ขึ้นหม้อเลย
หลายสิ่งหลายอย่างสะพนซื้อมาโอ้ยพี่น้องเอ้ยกะคันบ่ซื้อก็จังใดแหละเนาะบ่ซื้อก็สิบ่มีใช้เนาะเพราะว่า เฮากำลังสิ ตั้งตั้งตนตั้งโตเนาะว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย นี่ ทุกอย่างเฮาต้องซื้อต้องใช้เนาะเพราะว่า มันบ่ใช้ก็บ่ได้เนาะของเรานี่พี่น้องเอ้ยมาอยู่บ้านเพิ่นบ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะ เว้ามาแล้วก็ค่อยสะพนน้ำตาสิไหล คิดฮอดบ้าน พักสงบไป แต่กระสู้อะไรมาย้อน ย้อนอยากได้ สู้บ่สู้บ่ได้มาบ้านเพิ่น
สถานที่อยู่ก็ใกล้รถไฟฟ้าเนาะ
ถือว่าก็สะดวกสบายพี่น้องเอ้ย
การเดินทางสะดวกอีกอย่างหนึ่งเนาะ ใกล้รถสถานีรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าก็ใกล้รถอัน เมล์ก็ใกล้ได้ย่างออกไปแป๊บเดียวแท็กซี่แห่งขึ้นหน้าปากซอยเลย
อืม นี่เนาะห้องก็ บ่ใหญ่ปานใดเนาะ คือว่า มีห้องน้ำอยู่นี่ นี่เนาะ ก็สิประมาณนี้แหละห้องบ่อนพักกันเนาะ เครื่องของที่เราซื้อมาก็ได้
ยังบ่ครบยังอยากได้อยู่
อืม ได้หยังบัด
อยากได้กระซ้ำ อยากได้ราวตากผ้าแต่ว่ากะสิ
อืม
ค่อยทยอยซื้อไปเนาะมีเงินก็สิซื้อไปนำ
คอยคอยซื้อไปเรื่อยๆเนาะซื้อไปเทื่อเดียวบ่ได้เนาะ
คือซื้อมื้อนี้สาวฝนตกใจแฮงเด้อพี่น้องเอ้ยเบิด สามพัน พี่น้องเอ้ยป้าสาวฝนว่าอ้าฮะเฮ็ดงานเพื่อสิได้
อืม
สามพัน นี่ป้าพี่น้องเอ้ย
สามพันได้อิหยังส่ำนี้ได้พี่น้อง
สามพัน ได้แต่ซ้ำนี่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 ได้ที่ได้ ได้ข้าวได้นี่ได้เครื่องกิน ได้ซ้ำนี่ สามพัน พี่น้องเอ้ย
เครื่องสามพันเนาะ
อืม
เด้
อันนี้หาเก้าเก้าบ่
ก็
อันนั้นหาเก้าเก้าบ่
แม่นห้าร้อยกว่า อันนี้ก็ห้าร้อย
เอ้า บินอยู่ เบิ่งเบิ่งยื่นกระเป๋าให้อันสาวบงด้วยค่ะ เดี๋ยวผมสิจก
สามพันบ่หรือว่าสองพัน เอ้ยสองพันปลายบ่จัก
สองพันปลายบ่แม่นบ่ จกเงินออก สามพัน สิบ่ มันมีเสือเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนอ่ายังทันเห็น
แม่นบ่ คือว่าสองพันปลาย
โอ้ยสาวฝนนี่มึงแน่พี่น้องเอ้ย บ่มีดวง
โอ้เสียดายเงินบ่
โอ้ ใจมากเลยพี่น้องเอ้ย
สามสี่ใบ บ่ได้เสียดายจักดี้
เสียดาย มันบ่แม่นแต่ของสาวฝนผู้เดียว สาวฝนเก็บเอามาไว้เฮ็ดกระทงเนาะสาวฝนสิว่ากัน นี่ก็ได้ ของหมู่เฮ็ดงานนำกันสองสามคนเลย อ้าวบ่ไก่อันนั้นเพิ่นทิ่มแล้วบ่นั่นนะ อยู่ไส โอ้ยโอ้ โอ้นี่เด้เงิน สามพัน เหลือเงินมา สามร้อยพี่น้องเอ้ยแสดงว่าเบิดอยู่
สองพันปลาย
สอง สองพันกับเจ็ดร้อยเนาะ
สองพันเจ็ด สองพันเก้าเลยก็ว่าสามพันเสือก็ตัวละร้อยสองตัว
เออ สามพันซะ
ประมาณสามพันพอดี คนละบินเนาะแยกบิน
เพราะว่าเสื้อสองร้อย
เนาะการ มาสู่สู่งาน เริ่มต้นใหม่ก็เป็นของง่ายเนาะซื้อของมาไว้ใช้เสื้อเสื้อผ้าอยู่กินหม้อหุงข้าว หม้อกระทะเนาะ
ทั้งเบิด บ่รวมกับเสื้อทั้งเบิดเนี่ย
รวมทั้ง
สองพันแปดร้อยหกสิบบาทพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
รวมทั้งสบู่เกลือผงชูรสแป้งนัวเนาะทั้งห้องอิหยังมันได้ซื้อใหม่เบิดเนาะรวมเอามาใช้ในห้อง
เบา เบาไก่เพิ่นใส่อันนั้นเพิ่นใส่อันเขาเอิ้นว่าหยังสแนป
มันบ่แม่นของง่ายเนาะเพื่อสู้ซนเพื่อสิได้ ได้เงินได้ทองมาหาเงินอยู่ ออกต่างบ้านต่างเมืองก็บ่แม่นธรรมดา
อ๋อ
เนาะ จบคลิปให้ได้แม่แบบ เอ้า
พี่น้องเมื่อมันตอนนี้ก็ค่อยค่ำยามแลงสาวฝนก็สิได้ไปหาเฮ็ดกินแล้วเนาะซื้อมา ในใส่บ่ไก่เอ้ย
เด้
หมูแนวอยู่แนวกินเนาะสาวฝนก็สิได้ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันเด้อพี่น้องเด้อ
ปูปลาหมูปลา
มาฮอดนี่ก็บ่มีหยังเนาะอยากอัปเดตให้เบิ่งว่าบ่าวไก่สาวฝนตอนนี้ อยู่กรุงเทพพี่น้องเอ้ยอยู่ในห้องเช่าเนาะไปให้อัปเดตให้เบิ่งว่าเราไปซื้อเครื่องเข้าห้องเนาะ กะบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดนี่กะสิได้ขอโตวจบคลิปไว้เพียงแต่ส่ำนี้เนาะสิไปหาเฮ็ดกินก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี